Hi Hi ครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับแอดแกมช่อง GamMariano นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดแกมก็จะพาคุณทุกท่านมารีวิวกับบอร์ดเกม Dead by Daylight The Board Game นั่นเองจ้าทุกคน นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ได้รับการดัดแปลงมาจากตัววิดีโอเกม Dead by Daylight ที่มีขายอยู่บน Steam นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งได้ถูกดัดแปลงมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม หรือปีที่แล้วนั่นเอง ส่วนฉบับแปลไทยนะผมก็ได้เริ่มโปรเจกต์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสาม โดยเป็นโปรเจกต์ค่ายแปลจากร้าน Bewitched Board Game และบริษัท Well Design Game ซึ่งก็ได้เปิด Pre-order และเพิ่งทำการส่งของให้กับผู้ที่ Pre-order เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั่นเอง อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ sub และสองไลค์สองแชร์สอง sub ให้เกม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเกมนี้จากแกมกันเลยนะจ๊ะ Let's go ก็สำหรับหัวข้อที่เกมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับบอร์ดเกมดบดนเนี่ยก็คือเกมจะมาอธิบายความสามารถของตัวละครทั้ง Killer และก็ Survivor ในเกมทั้งหมดในกล่องนี้นะผมเนื่องจากวิธีเล่นของเกมเนี้ยทางร้าน Bewitched เนี่ยเขาได้ทำคลิปวิธีเล่นออกมาอย่างละเอียดแล้วไอเกมก็เลยจะขอข้ามในส่วนของวิธีเล่นไป ให้ทุกท่านไปศึกษาจากคลิปที่ทางร้าน Bewitched ทำออกมานะผมอยู่ที่ปุ่มตัว i บนขวา แล้วก็อีกคลิปหนึ่งจะเป็นของพี่เก่งเซมากินะผมเป็น channel ที่ทำเกี่ยวกับบอร์ดเกม และพี่เขาก็อยู่ในวงการบอร์ดเกมมานานแล้วเหมือนกันนะผมให้คุณผู้ทุกท่านไปดูคลิปนั้นให้จบก่อนแล้วค่อยมาดูคลิปนี้ของไอแกมนะผมหรือว่าถ้าหากใครที่มีเกมอยู่ในมืออยู่แล้วนะผมก็สามารถอ่านคู่มือแปลไทยได้เลยนะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นคอนเซปต์ภาพรวมของเกมโอเค
Okay.
แล้วเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาแล้วผมเดี๋ยวหัวข้อถัดไปไอแกมก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับความสามารถของตัวละครทั้งหมดในเกมแล้วก็รวมถึง perk ของตัวละครแต่ละตัวด้วยนะจ๊ะ Let's go ก็มาถึงช่วงอธิบายความสามารถของตัวละครทั้งหมดในกล่องซึ่งเกมก็จะขอแบ่งอธิบายตัว Survivor ทั้งหมดก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปอธิบายตัว Killer ทีหลังนะ ขอเกริ่นคร่าวๆครับว่า Survivor ทุกตัวเนี่ยจะมี perk อยู่ตัวละครละสาม perk และแต่ละ perk เนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นบัตรโทเค็นและ perk แต่ละอันสามารถใช้ได้รอบละ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น จะใช้ phase ไหนก็ได้แล้วแต่คุณเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเงื่อนไขของ perk นั้นๆด้วยว่าสามารถใช้ได้หรือเปล่า และบัตรโทเค็นคุณพอหรือเปล่านั่นเอง Survivor ที่ให้มาในกล่องนี้นะผมก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวละครด้วยกัน จะมีตัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ ในส่วนของ Survivor ตัวแรกก็จะเป็น The White Fairfield ฉายาผู้นำจอมประหม่า โดย perk ตัวแรกนะผมจะเป็น perk พิสูจน์ตนมีค่าใช้จ่ายหนึ่ง Blood Token perk นี้จะใช้ในตอนที่เรากำลังจะทำ action โดยสามารถโอนให้ Survivor คนอื่นๆที่อยู่ห้องเดียวกับเรา หรือห้องอื่นๆที่เชื่อมติดกันทำ action แทนเรา ซึ่งการใช้ perk นี้จะทำให้เราไม่ได้ทำ action ก็เหมือนเป็นการโอนไปให้ตัว Survivor คนอื่นทำ action แทนเรานั่นเอง perk ถัดมาผู้นำมีค่าใช้จ่ายหนึ่ง Blood Token ความสามารถก็คือจะใช้ได้ สอง เคส เคสแรกก็คือกรณีที่ Survivor คนอื่นที่อยู่ในห้องเดียวกับเราจะทำการเคลื่อนที่ไปที่ห้องใดห้องหนึ่ง เมื่อ Survivor นั้นเคลื่อนที่ไปจะทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ตามเขาไปได้ด้วย ซึ่งในเคสนี้กฎสามัญของเกมก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราเคลื่อนที่ไปห้องอื่น เราจะได้หงายโทเค็นประกอบฉากหนึ่งอัน ส่วนอีกเคสหนึ่งก็คือ ในกรณีที่ตัวเรานั้นทำการเคลื่อนที่ไปห้องใดห้องหนึ่ง เราสามารถเลือก Survivor คนอื่นที่อยู่ห้องเดียวกับเราได้หนึ่งคนเพื่อเคลื่อนที่ตามเราไปด้วย โดยทั้งสองเคสจาก perk นี้เราไม่ต้องทำการทิ้งการ์ดเคลื่อนที่จากบนมือนั่นเอง perk ที่ สาม ของ Dwight นะผมมีชื่อว่าพันธะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายเป็นหนึ่ง Blood Token ความสามารถนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี Survivor หนึ่งคนในห้องเดียวกับเรา หรือว่าห้องที่อยู่ติดกันทำการ skill check หรือว่าทอยเต่าดำเพราะฉะนั้นจะได้ทอยเต่าเพิ่มอีก หนึ่ง ลูก โดยปกติก็คือ skill check เราจะทอยเต่าดำแค่ หนึ่ง ลูก แต่ถ้า Dwight ใช้ perk นี้ให้คนนั้น คนนั้นจะได้ทอยเต่าดำสองลูกเลย และสามารถเลือกใช้ผลลัพธ์ใดผลลัพธ์หนึ่งของหน้าเต่านั้นได้นั่นเองนะจ๊ะ Survivor ตัวถัดไปนะผมก็จะเป็นเฟิร์งแมนฉายานักแข่งขันผู้มุ่งมั่นในเป้าหมาย perk ตัวแรกปราดเปรียว ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นศูนย์ Blood Token โดย perk นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรานั้นเคลื่อนที่ไปทางเส้นทางที่มีแผ่นพาเลทขวางอยู่ หรือในห้องเราตอนแรกนั้นมีแผ่นพาเลทที่ยังไม่ได้ใช้งานและเรากำลังจะเคลื่อนที่ออกมา ซึ่งก่อนที่เราจะใช้ action เราสามารถเดินฟรีได้อีกหนึ่งห้อง โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามกลับทางเดิม และการเคลื่อนที่โดย perk นี้ไม่ต้องลงการ์ด movement จากบนมือ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถทำหนึ่ง action ได้ตามปกตินั่นเอง perk ถัดมาตื่นตัวจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่ง Blood Token ความสามารถนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ killer ทำการพังแผ่นพาเลทหรือเคลื่อนที่ผ่านกำแพงไม้ หรือพังเครื่องปั่นไฟ ซึ่งเราจะสามารถเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางใดก็ได้ แต่จะต้องเป็นเส้นทางที่สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้นะ โดยการเคลื่อนที่นี้เราจะไม่ต้องทิ้งการ์ด movement บนมือ แต่ว่าเราจะไม่ได้ทำ action หลังจากที่เราเคลื่อนที่ไปนั่นเอง เพราะมันไม่ใช่ bonus turn นะจ๊ะ perk ถัดมาช่างเทคนิคค่าใช้จ่ายศูนย์ Blood Token ความสามารถนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการซ่อมเครื่องปั่นไฟ แล้ว skill check ล้มเหลว ก็คือได้หน้ากะโหลก ซึ่งพอใช้ perk นี้เราจะสามารถทำ action ใหม่ได้อีกหนึ่งครั้ง แต่ห้ามทำเครื่องปั่นไฟซ้ำก็คือไปทำ action อื่นในห้องที่สามารถทำได้ต่อนั่นเองนะจ๊ะ Survivor ถัดมาครอเดตมอเรลฉายานักเรียนดีเด่น สาขาพฤกษศาสตร์ perk ตัวแรกจะเป็นความรู้พฤกษศาสตร์ มีค่าใช้จ่ายหนึ่ง Blood Token จะใช้ความสามารถนี้ได้ตอนช่วงก่อนหรือหลังการเคลื่อนที่ใน turn ของเรา ให้ทอยเต่าแดงหากออกมาหน้าสำเร็จ Survivor หนึ่งคนในพื้นที่เดียวกัน จะกลับมามีสถานะแข็งแรง แต่ถ้าหากทอยออกหน้าล้มเหลว จะไม่เกิดผลอะไร และ killer ก็จะได้รับหนึ่ง Blood Token ตามกฎสามัญปกติ ซึ่งเรายังสามารถทำ action ตามปกติได้ใน turn นี้นะ perk ถัดมาเห็นใจค่าใช้จ่ายศูนย์ Blood Token จะใช้ความสามารถนี้ได้ในตอนเริ่มต้น turn ของเรา โดยเลือกได้หนึ่งอย่างระหว่างรับหนึ่ง Blood Token มาจาก survivor คนอื่นที่สมัครใจจะให้ หรือเราเอาหนึ่ง Blood Token ให้กับ survivor คนอื่นที่อยากจะรับนั่นเอง perk สุดท้ายดูแลตัวเอง มีค่าใช้จ่ายหนึ่ง Blood Token จะใช้ความสามารถนี้ได้ตอนเริ่มต้น turn ของเรา โดยการทอยเต๋าแดง หากออกมาหน้าสำเร็จเราจะกลับมามีสถานะแข็งแรงนั่นเอง Survivor ตัวถัดมา เมกโทมัสฉายานักวิ่งผู้มีพละกำลัง perk ตัวแรกวิ่งสุดกำลัง มีค่าใช้จ่ายที่หนึ่ง Blood Token ความสามารถนี้จะใช้ได้หลังจากที่เราเคลื่อนที่โดยการเล่นการ์ด Movement ใน turn ซึ่งเราจะได้เคลื่อนที่เพิ่มหนึ่งครั้งไปตามเส้นไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทางเดิมที่เราจากมา โดยไม่ต้องทิ้งการ์ด Movement จากบนมือ ซึ่งความสามารถนี้จะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านกำแพงไม้ หรือย้อนศรเส้นทางที่เป็น one way ได้นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง perk นี้ที่เราเคลื่อนที่ไปเสร็จปุ๊บเราก็จะสามารถหงายโทเค็นได้เนาะ แล้วก็สามารถทำ action ได้ด้วย perk ตัวถัดมาอะดรีนาลีน มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สอง Blood Token จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเริ่มต้น phase จบรอบ ถ้าในรอบนี้มีเครื่องปั่นไฟถูกซ่อมสำเร็จอย่างน้อย หนึ่ง เครื่อง เราจะได้เล่น bonus turn อีก หนึ่ง turn คือเราก็จะสามารถลงการ์ด movement เพิ่มอีก หนึ่ง ใบ แล้วก็เคลื่อนที่ไป จากนั้นก็ทำหนึ่ง action นั่นเอง perk ตัวสุดท้ายรวดเร็วและเงียบงัน มีค่าใช้จ่ายที่หนึ่ง Blood Token จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีตัว killer เคลื่อนที่เข้ามาในพื้นที่เรา ก่อนที่ killer จะทำ action เราจะสามารถทำ action เข้าไปอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ที่ว่างในพื้นที่ที่เราอยู่ได้นั่นเอง Survivor ใบถัดมา เอส วิสคอนติ ฉายานักพนันผู้โชคดี perk ตัวแรก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่ง Blood Token ใช้ความสามารถนี้ได้ตอนเริ่มต้น turn ของ Survivor คนไหนก็ได้ โดยที่จะสามารถเปิดเผยการ์ดการเคลื่อนที่ของ killer ตำแหน่งใดก็ได้หนึ่งใบที่ลงไปแล้วนั่นเอง perk ตัวที่ สอง ไพ่ตาย ค่าใช้จ่ายหนึ่ง Blood Token จะใช้ความสามารถนี้ได้ใน turn ของเราก่อนที่จะทำ action เราจะสามารถสลับโทเค็นของประกอบฉากในพื้นที่ของเรา หนึ่ง ชิ้น กับโทเค็นสีเดียวกันในพื้นที่ที่เชื่อมต่ออยู่กับพื้นที่ของเรา หนึ่ง ชิ้น โดยจะไม่สามารถสลับเครื่องปั่นไฟที่มีความคืบหน้า ตู้ล็อกเกอร์ที่มี survivor ซ่อนอยู่ และตะขอที่มี survivor ถูกแขวนอยู่นั่นเอง perk สุดท้ายเพิ่มเดิมพัน ค่าใช้จ่ายสอง Blood Token จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตอนจบ turn ของเรา โดยเราจะได้เล่น bonus turn อีกหนึ่ง turn ก็คือเล่นการ์ด Movement หนึ่งใบจากมือ และเคลื่อนที่เสร็จปุ๊บก็ทำ action จากนั้น killer จะได้สอง Blood Token Survivor ตัวถัดมา เนียคาสัน ฉายาจิตรกรข้างถนน perk ตัวแรก การลงพื้นอย่างสมดุล มีค่าใช้จ่ายที่ศูนย์ Blood Token เราจะใช้ perk นี้แทนการทำ action หลังจากการเคลื่อนที่ใน turn ของเรา ซึ่งจะสามารถเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางไหนก็ได้ ย้อนกลับเส้นทางเดิม และย้อนศรเส้นทาง one way ได้ด้วย แต่เราจะไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้หากใช้ perk นี้ ซึ่งเราจะไม่ต้องทิ้งการ์ด movement บนมือ และก็ยังได้หนึ่ง Blood Token เพิ่มอีกด้วยนั่นเอง perk ถัดมาการหลบหลีกกลางกรุง มีค่าใช้จ่ายที่หนึ่ง Blood Token จะใช้ได้ในตอนเริ่มต้น turn ของ Survivor คนไหนก็ได้ ให้เรานำกำแพงไม้ออกจากสนามชั่วคราว แล้วค่อยนำกำแพงไม้นั้นกลับมาไว้ที่เดิม ในตอนจบ turn นั่นเอง perk ตัวสุดท้ายการเอาตัวรอดได้ มีค่าใช้จ่ายที่หนึ่ง Blood Token จะใช้ได้หลังจากที่เราทำ action เก็บหีบ โดยโทเค็นหีบที่เราเก็บนั้นจะไม่ถูกรีมูฟออกจากเกมนั่นเอง มาถึง Survivor ตัวสุดท้ายของตบดลบอร์ดเกมกันแล้วนะจ๊ะ นั่นก็คือเจคพาร์คชายานักเอาตัวรอดผู้สันโดษ perk ตัวแรกใจแกร่ง ค่าใช้จ่าย หนึ่ง blood token จะใช้ได้เมื่อเราหรือ Survivor คนอื่น หนึ่ง คนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือว่าพื้นที่ที่เชื่อมต่อกัน ทอยลูกเต๋าออกมาเป็นหน้าล้มเหลวหรือหน้ากะโหลก ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือสีแดงก็ตาม ให้ถือว่าเต๋านั้นทอยออกมาหน้าสำเร็จแทน แต่ว่าไม่นับว่าเป็น Great Success นะ ซึ่ง perk ตรงนี้จะทำให้ killer ยังได้รับ หนึ่ง blood token จากการทอยเต่าหน้ากะโหลกอยู่นั่นเอง perk ตัวถัดมาวิญญาณสงบ มีค่าใช้จ่ายศูนย์ blood token จะใช้ได้ใน turn ของเรา โดยนับว่าเป็นการใช้ action ใน turn นั้น ซึ่งเราจะทำการเคลื่อนย้ายโทเค็นอีกาหนึ่งชิ้นที่อยู่ในพื้นที่ของเราไปยังพื้นที่ใดก็ได้บนกระดานนั่นเอง perk ตัวสุดท้ายนักทำลาย มีค่าใช้จ่ายที่ศูนย์ blood token จะใช้ได้หลังจากที่เราทำ action ทำลายตะขอ โดยให้เลือกระหว่างเราจะรับหนึ่ง blood token หรือเราจะจ่ายสองโทเค็นเพื่อเล่น bonus turn อีกหนึ่ง turn นั่นเอง มาถึงหัวข้ออธิบายความสามารถของตัว killer กันนะครับ ซึ่งในดบดลกล่องนี้จะให้ killer มาทั้งหมด หก ตัวละครด้วยกัน โดย killer จะมีอยู่ สาม perk เหมือนกับ Survivor เลย แต่จะพิเศษกว่า Survivor ตรงที่จะมีในส่วนของพลังพิเศษเพิ่มมาด้วย ซึ่งพลังพิเศษก็จะมีเงื่อนไขใช้ที่แตกต่างกันไปตามตัวละครแต่ละตัว และบางตัวละครก็จะมี Passive Skill ที่มีผลโดยเชื่อมโยงกับตัวพลังพิเศษด้วยนั่นเอง โดยจะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ขอเริ่มต้นกันที่ The Trapper หรือชื่อจริงๆ เอวานมักมิลัน เป็นตัวละครที่แกมได้เคยลองเล่นจริงมาแล้ว ซึ่งตัวนี้ถือว่าเล่นได้สนุกพอสมควรเลย โดย The Trapper จะมาพร้อมกับพลังพิเศษกับดักหมี ซึ่งตัวกับดักหมีเนี่ยมันนับเป็น action นะ โดยที่ action กับดักหมีเนี่ยก็คือเราจะสามารถวางโทเค็นกับดักหมีหนึ่งชิ้น ไว้บนช่องทางเดินที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เราอยู่ โดยช่องนั้นจะต้องไม่มีแผ่นพาเลทกำแพงไม้หรือสิ่งของอื่นๆ เพราะถ้ามีอยู่เราก็จะวางไม่ได้ และในหนึ่งช่องทางเดินจะสามารถมีโทเค็นกับดักหมีได้สูงสุดหนึ่งชิ้น ห้ามวางซ้ำกัน และถ้าหากโทเค็นกับดักหมีถูกวางจนหมดแล้วใน map จะสามารถนำโทเค็นกับดักหมีหนึ่งชิ้นที่วางไว้แล้วออกเพื่อไปวางช่องใหม่ได้ โดยที่โทเค็นกับดักหมีในเกมนี้จะมีอยู่แค่ สี่ ชิ้นด้วยกัน ส่วน Passive Skill ของตัวกับดักหมี เมื่อมี Survivor เคลื่อนที่ผ่าน หรือว่าถูกบังคับให้เคลื่อนที่ผ่านตัวกับดักหมี Survivor คนนั้นจะต้องเอาเต่าแดงมาทอย และถ้าทอยได้หน้ากะโหลก Survivor คนนั้นจะได้รับสถานะบาดเจ็บ แล้วก็เอากับดักหมีนั้นออกไป แต่ถ้าทอยแล้วได้หน้า Great Success จะไม่ถือว่ามีอะไรเกิดขึ้น และกับดักหมีก็จะยังอยู่ในเกม ซึ่งก็จะมีเคสหนึ่งก็คือ ถ้าหาก Survivor คนนั้นได้รับบาดเจ็บอยู่แล้ว แล้วพอผ่านกับดักหมีทอยเต่าแดงได้หน้าล้มเหลว killer ในเกมนั้นก็จะได้โทเค็นความคืบหน้าของการบูชายัญไปติดอยู่ที่บนหัวมุมเลย หนึ่ง ชิ้น มาดู perk ตัวแรกของ The Trapper กันฮะ พละกำลังอำมหิต นี่ถือว่าเป็น perk ที่แกมชอบมาก เพราะว่ามัน combo กับกับดักหมีได้ดีเลย มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่หนึ่ง blood token จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราทำการโจมตี Survivor ซึ่งเราจะสามารถทำให้ Survivor คนนั้นที่ถูกโจมตีกระเด็นไปที่ช่องทางไหนก็ได้หาก Survivor คนนั้นกระเด็นไปโดน เส้นทางที่มันมีกำแพงไม้หรือพวกแผ่นพาเลทกั้นอยู่ ก็ให้เอาโทเค็นนั้นออกจากเกมไปเลย ในกรณีที่ survivor กระเด็นแล้วไปติดกับดักหมี ก็จะถือว่ากับดักหมีเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมา survivor ทอยเต่าแดงตาม Passive Skill ของ Trapper นั่นเอง ก็ถือว่าไอ้ perk เนี้ย combo กับกับดักหมีได้ดีเลย perk ตัวถัดมาของ The Trapper สัมผัสสยองค่าใช้จ่ายหนึ่ง blood token perk นี้ใช้ได้ก็ต่อเมื่อ survivor ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกับเรา หรือพื้นที่ที่อยู่ติดกันทำการ skill check ไม่ว่าจะเป็น skill check อะไรก็ตาม พวกเครื่องปั่นไฟ พวกโทเทมหรืออะไรนู่นนี่นั่น โดยที่ survivor คนนั้นจะต้องเปลี่ยนจากเต่าดำไปเป็นเต่าแดงแทน ก็คือให้ทอยเต่าแดง skill check แทนนั่นเอง perk ตัวสุดท้ายกระสับกระส่าย มีค่าใช้จ่ายที่หนึ่ง blood token perk นี้มันจะเหมือนแบบเอาไว้ตีแล้วชิ่ง จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราโจมตี survivor คล้ายๆกับไอตัวแรก แต่อันนี้คือตีแล้วเราสามารถเคลื่อนที่ไปที่เส้นทางไหนก็ได้ โดยที่จะต้องเป็นเส้นทางที่เราสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ แต่ว่าการเคลื่อนที่โดย perk นี้จะทำให้เราไม่ได้ทำ action นะ Killer ใบถัดมา The Nurse ชื่อจริงๆ คือ Sally Smithson พลังพิเศษของเธอก็คือ ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของสเปนเซอร์ เราจะสามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ใดก็ได้ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ที่เราอยู่ อันนี้ก็จะนับเป็น action นะ โดยการเคลื่อนที่นี้เราจะไม่สนพวกแผ่นพาเลทหรือกำแพงไม้เลยก็คือเคลื่อนที่ทะลุไปได้เลย ใช้กับเส้นทางที่เป็นสีเหลืองไอ้พวก one way ได้ด้วย ก็คือย้อนศรกลับไปได้นั่นเอง มาดู perk ตัวแรกกัน เสียงแหบดัง มีค่าใช้จ่ายที่ หนึ่ง blood token จะใช้ได้ตอนเริ่มต้น phase วางแผน เราจะเลือก survivor มา หนึ่ง คนที่มีสถานะบาดเจ็บ โดย survivor คนนั้นจะต้องเลือกการ์ดวางแผน Movement แบบหงาย ปกติ phase วางแผนที่เลือกการ์ด Movement กันอะต้องเลือกคว่ำเนาะ แต่ว่าถ้าใช้ perk นี้ใส่ survivor ที่บาดเจ็บอยู่ต้องหงายขึ้นมาให้เห็นนั่นเอง perk ถัดมารักตัวกลัวตาย ค่าใช้จ่ายหนึ่ง blood token จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมี survivor ที่อยู่ในสถานะบาดเจ็บ จะทำการ skill check โดย survivor คนนั้นจะต้องเอาเต่าแดงไปทอยแทนเต่าดำนั่นเอง perk สุดท้ายของ The Nurse นะ เสียงเรียกของพยาบาล มีค่าใช้จ่ายที่ศูนย์ blood token perk นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อมี survivor ที่มีสถานะบาดเจ็บกลับมาแข็งแรง เราจะได้ไปเลยสอง blood token Killer ตัวถัดมา The Doctor หรือชื่อจริง Herman Carter พลังพิเศษของ The Doctor ก็คือประกายไฟฟ้าคาร์เตอร์ โดย Doctor จะทำการเลือกหนึ่งพื้นที่จากที่เราอยู่ หรือพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับพื้นที่ของเรา ถ้าหากมี survivor ที่ยังไม่ติดสถานะบ้าคลั่งก็ให้เขาเลือกว่าจะยอมติดสถานะบ้าคลั่งหรือยอมจ่ายหนึ่ง blood token แทน ซึ่งถ้าหาก survivor ที่ติดสถานะบ้าคลั่งอยู่แล้ว ก็ต้องเลือกว่าจะยอมติดสถานะบาดเจ็บหรือยอมจ่ายหนึ่ง blood token ส่วน survivor ที่ทั้งติดสถานะบ้าคลั่งและก็บาดเจ็บอยู่แล้ว จะไม่เกิดผลอะไรเพิ่มเติมนั่นเอง โดย Passive Skill ของ The Doctor จะมีอยู่ สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือหาก survivor ที่ติดสถานะบ้าคลั่งอยู่ จะทำการ skill check อะไรก็ตาม จะต้องทอยได้เต่าแดงเสมอ และถ้าหากทอยออกหน้าล้มเหลว survivor จะได้ทิ้งโทเค็นบ้าคลั่งออกจากตัว และ killer ก็จะได้รับหนึ่งโทเค็นตามปกติเนาะ ส่วนที่ สอง ค่า blood token ที่ต้องจ่ายสำหรับเล่น bonus turn ของตัว The Doctor เนี่ยจะลดลง หนึ่ง หน่วยต่อจำนวน survivor ในเกมที่ติดสถานะบ้าคลั่งอยู่นั่นเอง perk ตัวแรกของ The Doctor สอดส่องและทำร้าย ค่าใช้จ่ายศูนย์ Blood Token จะทำงานในช่วงเริ่มต้นของ phase จบรอบ หากไม่มี survivor คนไหนถูกแขวนบูชายัญอยู่ เราจะได้รับหนึ่ง Blood Token perk ตัวที่ สอง ชาร์จเกินขีด มีค่าใช้จ่ายที่สอง Blood Token จะใช้ได้หลังจากที่เราทำ action พังเครื่องปั่นไฟ โดยจะทำการเลือก survivor หนึ่งคนที่อยู่บนพื้นที่เดียวกัน หรืออยู่บนพื้นที่ที่เชื่อมต่อกัน และ survivor คนนั้นจะติดสถานะบาดเจ็บนั่นเอง perk ตัวสุดท้าย การปรากฏกายครอบงำใจ ค่าใช้จ่ายหนึ่ง Blood Token จะใช้ได้เมื่อมี survivor หนึ่งคนที่อยู่ในพื้นที่เดียวกันกับเรา หรืออยู่พื้นที่ที่ติดกัน จะทำการใช้ item โดย survivor คนนั้นจะต้องทอยเต๋าแดง หากทอยออกหน้าล้มเหลว จะถือว่า item นั้นถูกทิ้งลง แล้วก็ไม่เกิดผลใดๆนั่นเอง มาดู killer ตัวถัดไป The Wraith ชื่อจริงของเขาคือฟิลิปโอโจโม พลังพิเศษของเขาก็คือกระดิ่งครวญที่จะสามารถทำให้เขานั้น warp ไปพื้นที่ไหนก็ได้ โดยห้ามเป็นพื้นที่ที่ติดกับห้องที่เขาอยู่นั่นเอง มาดู perk ตัวแรกของ The Wraith กัน เกิดแต่เงามืด มีค่าใช้จ่ายที่สอง Blood Token จะใช้ความสามารถนี้ในตอนจบ phase วางแผน เราจะสามารถวางการ์ดเคลื่อนที่ใบที่ สาม ได้ ซึ่งจะสามารถทำให้เราได้เล่นใน turn ที่ สาม แต่ถ้าเราใช้ perk นี้เราจะไม่สามารถจ่าย สี่ Blood Token เพื่อเล่น bonus turn ในกฎสามัญนั้นได้นั่นเอง perk ตัวถัดมา Bloodhound มีค่าใช้จ่ายที่ศูนย์ Blood Token จะใช้ได้หลังจากที่เราทำการแขวนบูชายัญ survivor สำเร็จ ซึ่ง survivor คนนั้นจะเสียหนึ่ง Blood Token และเราจะได้รับหนึ่ง Blood Token แม้ว่า survivor คนนั้นจะไม่มี Blood Token เหลืออยู่ในตัวแล้วก็ตาม เราก็จะได้หนึ่ง Blood Token เสมอเมื่อใช้ perk นี้ perk สุดท้ายนักล่ามี cost อยู่ที่สอง Blood Token จะใช้ได้ในตอนจบ phase วางแผน เราจะเลือก survivor คนใดก็ได้มาหนึ่งคน โดยที่ survivor คนนั้นจะต้องทำการทิ้งการ์ดการเคลื่อนที่ที่วางแผนเอาไว้ หลังจากนั้นก็เลือกการ์ดใบใหม่หนึ่งใบที่บนมือมาแทนที่ตำแหน่งเดิม ซึ่งการ์ดที่ถูกทิ้งไปแล้วจะไม่ได้ขึ้นมือ และไม่สามารถนำมาใช้ใน bonus turn ในรอบนั้นได้นั่นเอง มาดู killer ตัวถัดไป The Hillbilly ชื่อจริง Max Thompson เจ อาร์ โดยพลังพิเศษของ The Hillbilly ก็คือ Chainsaw ที่สามารถทิ้งการ์ด Movement หนึ่งใบจากบนมือเรายกเว้นการ์ดรอ จากนั้นเราก็เคลื่อนที่ไปตามสีของเส้นทางที่เราได้ทำการทิ้งลงไป ซึ่ง skill นี้เราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางที่มีแผ่นพาเลทกำแพงไม้ หรือว่าพวกสิ่งของอื่นที่ขวางทางอยู่ได้ แต่หลังจากที่เราเคลื่อนที่ไปด้วย skill นี้ ถ้ามี survivor อยู่ในห้องนั้น เราจะสามารถทำให้เขาบาดเจ็บได้ด้วย Chainsaw นั่นเอง มาดู perk ตัวแรกของ The Hillbilly กำเนิดแต่แสง มี cost อยู่ที่ศูนย์ Blood Token ในตอนจบ phase การวางแผน เราจะสามารถเลือกที่จะหงายการ์ด Movement ที่เราลงไปแล้วหนึ่งใบตำแหน่งไหนก็ได้ และหลังจากนั้นเราจะได้รับหนึ่ง Blood Token นั่นเอง perk ตัวถัดไปทนทายาทมี cost อยู่ที่สอง Blood Token เราจะใช้ได้เมื่อกำลังจะเคลื่อนที่ผ่านเส้นทางที่มีแผ่นพาเลทขวางอยู่ เราจะทำการทำลายแผ่นพาเลทนั้น แล้วก็ได้เคลื่อนที่ไปยังห้องถัดไปเลย และนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถทำ action ได้ตามปกติด้วย เพราะโดยปกติเวลาเราจะเคลื่อนที่ไปที่เส้นทางที่มีแผ่นพาเลทอยู่ เราจะต้องทำลายมันทิ้งก่อน แล้วเราก็อดเดินตามกฎสามัญนั่นเอง perk สุดท้ายนักประดิษฐ์ซึ่งมี cost อยู่ที่ศูนย์ Blood Token เมื่อมีเครื่องปั่นไฟถูกซ่อมจนสำเร็จ เราสามารถเลือกหยิบการ์ด Movement ที่วางแผนไว้แล้วหนึ่งใบขึ้นมือ จากนั้นนำการ์ด Movement ที่อยู่บนมือลงใหม่นั่นเอง มาถึง killer ตัวสุดท้ายของดบดนบอร์ดเกมกันแล้วนะครับ นั่นก็คือ The Hag นั่นเอง ชื่อจริงๆก็คือ Lisa Sherwood โดยพลังพิเศษก็คือตัวเร่งสีดำ ซึ่งจะสามารถวางโทเค็นกับดักภาพลวงตาไว้บนพื้นที่ที่เราอยู่ได้ และถ้าพื้นที่นั้นมีโทเทมคำสาปอยู่เราก็จะได้ หนึ่ง บัตรโทเค็นเพิ่มเป็นพิเศษ แต่เราไม่สามารถวางโทเค็นกับดักภาพลวงตาได้มากกว่า หนึ่ง ชิ้นบนพื้นที่เดียวกันนั่นเอง โดย Passive Skill นั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่มี survivor เข้ามาในพื้นที่ที่มีโทเค็นกับดักภาพลวงตาอยู่ เราจะนำโทเค็นกับดักออก จากนั้นก็ให้ survivor คนนั้นทำการทอยเต๋าสีดำหนึ่งลูก ผลออกมาเป็นไง เราจะสามารถเลือกได้ สอง อย่างระหว่าง รับบัตรโทเค็นเท่ากับผลของหน้าเต๋า หรือจ่ายบัตรโทเค็นเท่ากับผลของหน้าเต๋า เพื่อเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ที่กับดักนั้นทำงาน และก็ทำ action โจมตีหรือจับอุ้ม survivor หนึ่งคนในพื้นที่นั้นนั่นเอง ซึ่งถ้าหน้าเต๋าล้มเหลวก็หมายถึงหน้าศูนย์ ในกรณีนี้เราจะสามารถ teleport และทำ action กับ survivor ได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายบัตรโทเค็นในการ warp ไปหานั่นเอง มาดู perk ตัวแรกของ The Hag กัน สัญลักษณ์ที่ สาม โดยมี cost อยู่ที่ สาม บัตรโทเค็นเลย เราสามารถใช้ได้ตอนเริ่มต้น phase วางแผนโดยเลือกทิ้งการ์ด movement หนึ่งใบบนมือแบบหงาย และเปิดวางไว้จนจบรอบนี้ ซึ่ง survivor ทั้งหมดจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยการเล่นการ์ด movement ในรูปแบบเดียวที่เราทำการเลือกเอาไว้ ไม่ว่าจะทำการวางแผนเพื่อเล่นตามปกติ หรือว่าใช้มันเป็น bonus turn ก็ตาม และถ้า survivor ไม่ได้เคลื่อนที่ก็จะไม่สามารถทำ action ได้นั่นเองพูดง่ายก็คือถ้าเราไม่อยากให้ survivor เดินไปเส้นสีไหนแล้วก็ใช้ perk นี้แล้วก็เอาการ์ดสีนั้นวางปักเอาไว้เลยนั่นเองนะจ๊ะ perk ต่อมากลืนกินความหวัง cost อยู่ที่สอง Blood Token เราสามารถใช้ได้ตอนเริ่มต้น phase จบรอบ หากมีเครื่องปั่นไฟถูกซ่อมจนสำเร็จในรอบนี้ เราจะได้เล่น bonus turn ทันทีนั่นเอง perk ตัวสุดท้าย ความพินาศมี cost อยู่ที่หนึ่ง Blood Token สามารถใช้ได้ตอนเริ่มต้นของ phase วางแผน เราจะนำโทเค็นความคืบหน้า หนึ่ง ชิ้นออกจากเครื่องปั่นไฟ ให้เราเลือกโทเค็นเครื่องปั่นไฟที่ไหนก็ได้ที่มันมีโทเค็นความคืบหน้าอยู่ แล้วก็ให้เรานำโทเค็นความคืบหน้า หนึ่ง ชิ้นออกจากเครื่องปั่นไฟตัวนั้นที่เราเลือกไว้ โดยโทเค็นที่เราเลือกนั้นจะต้องไม่มี survivor อยู่ในพื้นที่เดียวกับตัวเครื่องปั่นไฟที่เราเลือกนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปอธิบายความสามารถของ survivor และ killer ทั้งหมดที่มีอยู่ในกล่อง Dead by Daylight The Board Game นั่นเองจ้า ถ้าไอเกมอธิบายผิดพลาดตรงไหน คุณผู้ชมทุกท่านสามารถเสริมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย หรือว่าถ้าใดสงสัยตัวละครไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามได้เช่นกันนะจ๊ะ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน บางทีไอเกมก็อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง sub และสองไลค์สองแชร์สอง sub เพื่อเป็นกำลังใจแอดเกมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้เกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้าทุกคน